อ่าสวัสดีครับ นี่เราก็อยู่ในเกม American Truck Simulator ครับ นี่ฮะวันนี้เราจะลากเส้นนี้นะ Colby ครับ ไปที่ Salina ก็จะเป็นเส้นสีเทานะ ของก็ไม่ใหญ่มากนะ น้ำหนัก หมื่นแปดพัน ป่ะ เป็นรถ เจ ซี บี ครับ นี่ เราดูซิต้องซ่อมหรือเปล่า ไม่ต้องซ่อมเลยนะ restore ไม่ต้อง โอเค ใช้คันเดิมอยู่นะ ใช้เป็น Mack ครับ Mack Anthem สรรเสริญสดุดีความเป็น Mack <laughs> นี่ อันนี้มันมีแบบปรับ ปรับความสูงของ ของอ่าโช้คอัพได้ด้วยนะ นี่คือปรับหน้านะ ปรับล้อหน้า ปรับล้อหลัง อือ ปรับลง อือ ลงสุด หรือว่ากดแบบ reset แค่ให้มันกลับที่เดิม โอเค อันนี้คือสมดุล ไป ก็ไม่รู้ปรับทำไมเหมือนกันนะ ปรับให้มันสมดุลดีละ อย่าไปปรับมันเลย <laughs> อ่ะดูก่อนถ้าเกิดมันเล่นโช้คอัพหลังเราต่ำเกินไปแล้วก็ต้องปรับ เดี๋ยวต้องดูความสมดุลหน่อย ถ้าหนักมากนะ แต่ถ้าเกิดว่ารถมันไม่หนักมันก็ไม่มีอะไรหรอก อ้าว เฮ้ย อ๋อ มันจะเลี้ยวเหรอ คือเดี๋ยวนี้มันทำแบบไฟเลี้ยวเป็นสีแดงว่ะ อยาก อยากจะให้ไฟเลี้ยวเป็นสีเหลืองมากกว่า สีแดงแม่งดูยาก เออ หรือไฟเลี้ยวสีขาวก็ได้ มันแบบสีแม่งแตกต่างเลยวะ ไฟเลี้ยวเกมนี้มันเป็นสีแดงอะ เวลาเราเห็นข้างหลังรถอะนะ มันก็ไม่ค่อยแตกต่างกับสีเบรกเดิมไง งานนี้เรารับเป็น freight market ครับ เพราะว่า external ไม่มีครับ หาไม่เจอนะ ไปเลยเพื่อน เฮ้ย โอ้ มีโบสถ์ด้วยเหรอ ไฟเขียว เราเลี้ยวขวานี่ ชอบไอ้ตัวนี้ว่ะ ไอ้ตัวนี้มันดึงสติไว้ มันบอกเบาเบาเพ่เบา <laughs> เบา ไอ้ตัวทางขวามือเราเนี่ย เบาเพ่เบา เบาได้เบาเพ่ เปลี่ยน market ครับ นี่นะ ผมต้องการไปซาลีนาครับ เดี๋ยวเราก็มาตั้งว่ามันจะต้องวิ่งทางไหน เดี๋ยวต้องรับของก่อน ฝั่งไหนวะ โอ้ บริษัทนี้ไม่เคยมารับเลยวะ เฮ้ย อันนี้รั้วเหรอโอ้ รั้วมันตั้งฉากมองไม่เห็นเลยเป็นเส้นตรงอะ เอ๊ะ ดูได้ว่าเรารับแล้วมันจะมีผลไหมกับโชคอัพเรา อันนี้มันของเบานะ ของเบาไม่น่ามีผล ไหนดูดิ เอานะรับนะ มีผลไหม ก็ดูว่าไม่ไม่มีอะไรนะ เอาแค่นี้สมดุลเหมือนเดิม แล้วก็ตั้งแผนที่ครับ เราต้องการวิ่งเส้นนี้แหละ โอเค หรือเส้นนี้ดี สีเทา เออเส้นล่างก็เทา เส้นล่างก็ได้ครับ วิ่งมาเส้นนี้ แล้วก็เข้านี่ โอเค ไป สีเทาครับ รอบนี้จะได้บวก บวกให้กับอะไรนะ รัฐอะไรวะเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นแคนซัสครับ เนี่ย แคนซัส โอเค บวกเปอร์เซ็นต์ให้กับแคนซัสไปครับ มอนตานาเรา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ คลิปที่แล้วเราวิ่งอ่ะ เออ มอนตานาแม่ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว โคตรโหดเลย เพราะว่าเราเส้นสีเทาทั้งเส้นเลยเมื่อวาน <laughs> ครั้งที่แล้วนะ ดึงปื๊ด โอ้โห สีเทาหมดเลย นี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แซงเนวาดาไปแล้วครับ เนวาดาตอนแรก แปดสิบแปด นี่ยัง แปดสิบแปด อยู่เลย ยังไม่ได้วิ่งนะ เดี๋ยวแคนซัสเราก็จะเพิ่มเนี่ย ถ้ารอบนี้แคนซัสจะสักประมาณ หกสิบห้า เกินแน่นอนอ่ะ อาจจะ หกสิบหก หรือเปล่า หรือจะ หกสิบเจ็ด อะไรของเราเนี่ยนะ ลองวิ่งดูครับ มันจะได้เส้นสีเทาเยอะๆหน่อย เฮ้ย โอ้ย มองไม่เห็น สิบหายกระจกบัง sorry sorry กระจกมันบัง <laughs> มันบังลาย เอากระจกออกไงวะเนี่ย เฮ้ย แม่ง แม็กแม่งกระจกบังว่ะ ไงดีวะ กระจกแม่งบังเว้ย มองไม่เห็น มองด้านข้างไม่เห็นเมื่อกี้ จังๆเลยฮะ กระจกแม่งบังจังๆ <laughs> บังทั้งคันเลยเมื่อกี้ ทั้งเทรลเลอร์ทั้งหัวลากแม่งบังหมดเลย บังมิดเลยกระจกเรา สุดจริงๆ ซื้อที่ไหนวะกระจกอันนี้แม่งบังหมดเลย โอ้โล่งโจ้งเลย ถนนโล่งโจ้งมาเพื่อน เมื่อกี้ซัดไปเปอร์เซ็นต์หนึ่งไว้ ดึงเบรกมือทันครับ พอดีหันมาปุ๊บ ดึงเบรกมือเลยตกใจ ก็เลยจิ้มปึ๊กไปทีหนึ่ง พอดีเรายังไม่ไม่ได้ออกตัวแหละ เรายังไม่ได้แบบ เหยียบอะไรเร็วเท่าไหร่แค่แบบขับไปนิดนึงมันก็ชนเรา คือมันมันเป็นฝ่ายชนเรามากกว่า เราไม่ได้ชนมันหรอก <laughs> เพราะว่าเราแหย่หัวไป เออ เราแหย่หัวไปไง มันก็เลยเป็นฝ่ายชนเราเนี่ย ก็ถือว่าไม่แรงเท่าไหร่ เดี๋ยวเราตั้งความเร็วสักประมาณ เจ็ดสิบห้าแม่ลองดู เพราะอันนี้น้ำหนักไม่เยอะนะ หมื่นแปดนะ หมื่นแปด ก็ตั้งสักเจ็ดสิบห้าแล้วกัน เนี่ย เพราะว่าถนนส่วนใหญ่มันก็เจ็ดห้าอยู่แล้ว เป็นมาตรฐานนะ ของ ยู เอส มันถนนมันวิ่งเร็วอยู่แล้ว อ่ะ ตั้งไปเจ็ดห้า Speed limit เจ็ดห้า เย่ ตั้งไปอย่างเงี้ยแหละ เฮ้ย กดแต่ไว้ก่อน เฮ้ย อ๋อ ไม่ใช่ ฝั่งนู้นมันมีเส้นหนึ่ง ฝั่งเราวิ่งได้สองเส้น ชิลครับ เจ็ดห้า ชิลเลย อ่ะ เบรกขวาไว้ เผื่อใครเร็วกว่าเราก็จัดไป ของเรามันเป็นลายไม้เหรอวะเนี่ย เออ หน้าจอเป็นลายไม้ มีบริษัท โฆษณาบริษัทไว้ ข้างถนนเลยนะ แคนซัส นี่ครับ Kansas Explorer Kansas <laughs> กำลังทำอยู่เนี่ย Explorer เนี่ย กำลังทำอยู่เลยนะ เราก็ลองกดกดดูแหละว่าเมืองไหนแบบดูในแผนที่นะ แบบว่าเส้นไหนมันเป็นสีเทายาวๆอ่ะ เราก็จะไปวิ่งเส้นนั้นแหละ มันจะได้วิ่งคุ้มๆ วิ่งปื๊ดทีเดียวได้เยอะเลย Mac and Dem แต่ Mac นี่ถือว่าแรงม้าน้อยนะ ห้าร้อยห้าเองนะ น้อยสุดแล้วมั้ง รู้สึกทุกทุกยี่ห้อแม่งเกิน ห้าร้อยห้า หมดเลย แต่มันมันต่างกับของยูโรนะ คือถ้าเป็นของยูโรเนี่ยไอ้ พวกดาร์ฟอย่างเงี้ย ดาร์ฟมันแรงแรงม้ามันน้อยแต่มันลากไม่ไป แต่ไอ้แม็กอะแรงม้ามันห้าร้อยห้าแต่มันลากมันลากไปนะ เออพลัง heavy มันสูงนั่นนะพลัง heavy มันเท่าไหร่อะแปดหรือเท่าไหร่อะสูงนะเจ็ดหรือแปดเนี่ยแหละ ถึงแรงม้าห้าร้อยห้าก็ลากไป แต่ของดาร์ฟอันนู้นนี่ลากไม่ไป <laughs> อันนู้นมันห้าร้อยกว่าๆเหมือนกันห้าร้อยสิบหรือห้าร้อยสามสิบนี่แหละ เออไม่ไม่ไม่เกินห้าร้อยสามสิบอ่ะ ของ เรโนกับดาร์ฟนะพอกันเลย สองยี่ห้อนี้พอกันนะลากไม่ค่อยไป <laughs> ยิ่งเจอของหนักนี่ลากไม่ไปเลย heavy ล่วงเอาล่วงเอาแม่ง แต่ของ ยู เอส มันต่างกันไม่รู้ทำไมนะอาจจะเป็น ไม่แน่ใจว่ะอาจจะเป็นที่ แชสซีหรือเปล่าหรืออะไรยังไง เพราะว่าแชสซีมันยาวกว่า หรือเกียร์ แต่แชสซีมันไม่ได้เกี่ยวกับกำลังลากนะ เกียร์เกียร์ด้วยแหละ ไอ้สองคันนั้นเกียร์อาจจะไม่ดีก็ได้เรโนกับดาร์ฟอ่ะ มันเลยไม่ค่อยมีแรงไง ถึงเครื่องยนต์มันเท่ากันแต่ว่าเกียร์มัน มันไม่ได้เค้นพลังเครื่องยนต์มาใช้เต็มที่ เกียร์ไม่โหด เนี่ยคันนี้ดีกว่าครับห้าร้อยห้าเองนะ แต่ใช้แบบ ลากกันชิวๆอะ เฮ้ยเราต้องนอนไหมเนี่ย รู้สึกเตียงเราเพิ่มอีกแล้ว อ๋อสี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงไม่ต้องนอนครับ อันนี้ก็บอกให้เราเบาอยู่นั่นน่ะ มันบอกให้เราเบาเบาลูกพี่เบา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  เฮ้ยเจ็ดห้าถูกกฎหมายครับ เจ็ดห้าถือว่าเราขับไม่เร็วนะ ถูกกฎหมายเนี่ย ขับไม่เกินเจ็ดห้าไง ไม่เร็วไม่เร็วอันนี้ เพราะว่าทุกคนความเร็วสัมพัทธ์ทุกคนเจ็ดห้าหมด มันก็ไม่เร็วอะใช่ไหม มันมันไม่มีใครนำมาแบบความเร็วโดดไง ถ้างั้นเกิดอุบัติเหตุอย่างนี้มันทุกคนเจ็ดห้ามันก็ ไปด้วยกันหมดนี่แหละ ความเร็วไม่ได้ต่างกันนะวิ่งกันเหมือนแบบ ยื่นยื่นแฮมยื่นเบอร์เกอร์ให้กันก็รับกันได้โดยที่ไม่มีอุบัติเหตุ ความเร็วมันเท่ากัน แต่ถ้าปาลูกบอลอันนี้ไม่ไม่ไม่ได้ละปาลูกบอลนี้อากาศแล้ว <laughs> แรงต้านอากาศปาแม่งลูกบอลแม่งตีกลับ เฮ้ยโอ้มันขับ เท่ากันทุกคันจริงวะเนี่ยมันไปกันทั้งกองทัพงี้เลยวะ เราจะไปถึงจุดหมายพร้อมกันทุกคันเลย <laughs> ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เพิ่มไหมเพิ่มความเร็วไหม <laughs> เจ็ดห้า เจ็ดห้าแม่งกลายเป็นว่าเออแต่มันก็ทุกคันก็ขับอย่างเงี้ยนะ ขับเร็วกว่านี้ก็ไม่รู้แซงยังไงแม่งขับ เดี๋ยวรอมีลู่ทางก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเหยียบ ไปไอ้นั่นมันเริ่มมันเริ่มห่างแล้วเราเหยียบสักประมาณ แปดสิบไปก่อนไหมล่ะ เหยียบขึ้นเปล่าวะ อ๋อเหยียบขึ้นเว้ย เออแปดสิบ <laughs> ตั้งไว้แล้วแปดสิบ แปดสิบแล้วเริ่มแซงแล้วครับ เริ่มแซงได้ครับแล้วก็เริ่ม เริ่มอ้าวโอ้มันเบรกกันหมดเลย เจอทางวิกฤต เอาแล้ว เหยียบแปดสิบปุ๊บก็เบรกปั๊บ <laughs> อะไรกันนักกันหนานะเพื่อน มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เหยียบเจ็ดห้ามาตั้งนานนะ ไม่มีอะไรเลย พอเหยียบแปดสิบปุ๊บแม่งได้เรื่องเลย กั้นถนน เฮ้ย ข้างหน้ามีด่านวะ โดนเหรอวะ ดูท่าจะโดนแหละ เมื่อกี้เหยียบซิ่งมา โดนเปล่า ไม่โดน อ๋อ มันเป็นไอ้นี่ มันเป็นด่านในปั๊ม ไม่โดน ไม่โดน เป็นด่านของปั๊มครับ มันไม่ใช่ด่านของตำรวจ มันเหมือนมันเอาไว้ให้เราตรวจสภาพรถอย่างนั้นในในปั๊มก่อนจะเอามาวิ่งอะไรมาเนี่ย เออ ถ้าเราตรวจสภาพรถแล้วก็ให้ตำรวจดูได้อะไรเงี้ยนะ ซูมเด้ซูมเด้ มันทำอะไรกันวะ ซูมซูมซูม นี่มีแสงที่มือด้วย อุ้ยไปแล้วไปแล้ว ฟ้าอ้าวตรงนี้เหรอ ส่งกันตรงนี้เลยเหรอเพื่อน เอ้ย นี่มันลงซ่อมรถเปล่าวะ อู่อะ อ้าวให้มันให้เราจอดแบบไอ้นี่อีกแล้ววะไม่มีแบบนี้ให้เราจอดวะ รถเรายาวไปหรือไงวะ เอ๊ะแต่มันก็ <laughs> มันก็ท่อนเดียวนะ ท่อนเดียวเองนะ หรือว่ารถหรือว่าอู่มันไม่มีที่เราจอดป่ะ ถ้าสินค้าไม่น่าใช่นะแบบเพราะว่า สินค้าเรามันเล็กนิดเดียวอ่ะมันต้องถอยได้อยู่แล้ว อาจจะเป็นเพราะว่าพื้นที่หรือเปล่าพื้นที่มันถอยไม่ได้ไหม ที่จอดอาจจะมีปัญหา ไม่เป็นไรครับผมก็จอดอย่างนี้ก็ได้ ถ่ายรูปไปนั่น เฮ้ย ติดวัดว่ะถ่ายวัดไว้ก่อน ไม่รู้อะไรขึ้นมากดถ่ายไว้ก่อนเลย แม็ก ถ่ายด้านหน้าดีกว่า เห็นหน้าหน่อย เห็นหน้าหมาดุหน่อย บูลด็อกนะหมาบูลด็อก โอ้โห นี่ไง ถ่ายหน้าหมาดุ ส่ง สองร้อยเจ็ดสิบ ไอ้สองร้อยสิบ ไมล์ กรึก อ่า เจ ซี บี ครับ แต่สำหรับ ยู เอส มันไม่เหวี่ยงนะ แต่ของ อี ยู แม่งเหวี่ยง เจ ซี บี จอมเหวี่ยง เดี๋ยวดูดิว่าเราได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ ของ Kansas นะ Kansas หกเจ็ด เนี่ย อ่า ขึ้นมาละ ถ้าเราเจอเส้นไหนยาวๆ เราก็จะวิ่ง <coughs> คุ้มดี เนี่ย เส้นนี้ก็น่า น่าวิ่งอยู่นะ อ๋อ แต่มันไอ้นี่ว่ะ มันเป็นเส้นแบบโรงงานแล้วอะ เข้าบริษัทแล้ว หาไม่เจอว่ะ ของไอ้เท็กซัสเนี่ยมันเส้นมันดูยาก <laughs> เส้นมันส่วนใหญ่มันก็เหลืองหมดแล้วด้วยนะ แต่มันก็ยังให้เราแค่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เอง ก็คงมีเส้นแอบอยู่ในนี้เยอะแยะเลย แต่มันวิ่งไม่ค่อยคุ้มไง โอเคครับ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป เดี๋ยวลองเปลี่ยนคันบ้างนะ คันนี้ใช้สองรอบพอแล้วครับ รู้มือละ